ครับผมกับ หวยใหญ่รัฐบาลนะครับผมประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับผม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่โทรศัพท์ของท่านขึ้นกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วนะครับผมก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมได้แล้วในขณะนี้นะครับผมตอนนี้ช่อง YouTube ของท่านกุมารทองมหาชัยท่านเริ่มไลฟ์สดแล้วนะครับผมก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้ามาติดตามชมไลฟ์สดนะครับ
ไม่ไลฟ์
จะได้เฮงๆปังๆรวยๆไปด้วยกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็เด่นแน่นอนปังแน่นอนเฮงแน่นอนรวยแน่นอนนะครับผม ได้เฮงๆปังๆรวยๆไปด้วยกันนะครับ
รวยรวยเฮงๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับ วันนี้ต้องรวยเมื่อไรนี้ต้องเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านไปแล้วนะครับ เจอกันอีกแล้ว
ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมไลฟ์สดในขณะนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับผม
ครับผม
สวัสดีพี่กุมารทองมหาชัยและพี่เอ็ดมินจ้าเฮงๆปังๆรวยๆจ้าจากเอ็ดตั้งนะครับผม
สวัสดีแม่ ครับผมรวยไปด้วยกันใช่ไหมครับ
ครับ
ปังปังเฮงๆรวยๆนะครับ วันนี้ไม่รวยไม่เลิกนะครับ รวยแน่นอนปังแน่นอนครับ
ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้ามาติดตามชมไลฟ์สดนะครับผม ตอนนี้ช่อง YouTube ของท่านกุมารทองมหาชัยท่านเริ่มไลฟ์สดแล้วนะครับผมก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้ามาติดตามชมไลฟ์สดนะครับ จะได้เฮงๆปังๆรวยๆไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็รวยแน่นอนนะครับผมในวันนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับผม
หนองคายร้อยเอ็ดมีไหมครับ อุดรขอนแก่นมีไหมครับ กาฬสินธุ์มีไหมครับมุกดาหารมีไหมครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับ
ครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามชมไลฟ์สดนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมทักแชทผ่านไลฟ์สดเข้ามาทักทายกันด้วยนะครับผม มีท่านผู้ชมท่านใดบ้างนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมไลฟ์สดในขณะนี้นะครับผมท่านจะได้ทราบนะครับผมว่ามีท่านผู้ชมท่านใดบ้างนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
ยังไงยังไงก็รวยแน่นอนยังไงยังไงก็ปังแน่นอนยังไงยังไงก็เฮงแน่นอนครับ
ก็เดือนกุมภาแล้วนะครับผม สายใต้มาหรือยังเนาะครับสายใต้มีมาบ้างหรือยังครับ สวัสดีท่านกุมารทองมหาชัยจากคุณแม่ตุ๊กตานะครับผมมาแล้วนะครับ
สวัสดีเช่นกันนะครับคุณแม่ครับ กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับคุณแม่ครับ ยังไงยังไงวันนี้ก็ต้องรวยยังไงวันนี้ก็ต้อง เฮงเฮงรวยๆนะครับ สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านนะครับคุณแม่เจงคุณแม่นวล และคุณแม่ตุ๊กตาและคุณแม่ทั่วๆไปที่ผมไม่รู้ชื่อ ก็ขอสวัสดีนะครับ ขอให้ท่าน ปังๆขอให้ท่านเฮงๆขอให้ท่านรวยๆเลยนะครับ
ผมตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมเข้ามาติดตามชมไลฟ์สดอยู่10ท่านด้วยกันนะครับผม ฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม อย่าลืมแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับผมให้ได้ติดตามชมไลฟ์สดไปพร้อมๆกันนะครับผม จะได้เฮงๆปังๆรวยๆไปด้วยกันนะครับ
เออวันนี้วันที่1ละ แม้ว่าไม่เกินสิ้นเดือน คุณยังไม่มาใช่ไหมคุณ
ยังไงยังไงก็รวยแน่นอนยังไงยังไงก็เฮงแน่นอนครับวันนี้ไม่มีจนพรุ่งนี้ต้องรวยเมื่อเร็วนี้ต้องเป็นมหาเศรษฐีล้านล้านพันล้านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดให้ผมหน่อยนะครับ ยังไงก็ปังแน่นอนยังไงก็รวยแน่นอนนะครับ วันนี้ไม่รวยไม่เลิกนะครับ
สายเหนือมาหรือยังครับวันนี้สายเหนือ เชียงใหม่เชียงรายอุดรขอนแก่นชัยภูมิมาหรือยังครับ กรุงเทพมีมาบ้างหรือยังครับกรุงเทพ
ระยองชลบุรีมีไหมครับ
สายอีสานมาหรือยังครับสายอีสานถ้ามาแล้วรายงานตัวด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับผมยังไงก็เฮงแน่นอนปังแน่นอนรวยแน่นอนนะครับผม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับกดปังปังกดเฮงเฮงกดรวยรวยรวย
ยังไงก็รวยแน่นอนนะครับงวดนี้ยังไงก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับผมเป็นงวดที่ผ่านมานะครับผม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม โคราชมาหรือยังครับอุบลมาหรือยังครับ
ใต้เหนืออีสานมาไหมครับ ถ้ามาแล้วก็กดรายงานตัวหน่อยนะครับ
14คุณหารมายังเนาะ แน่นอนมาหรือยังเนาะแน่นอน
ไม่รวยไม่เลิกนะครับวันนี้รวยแน่นอนวันนี้ปังแน่นอนนะครับ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ก็ขอให้ท่านปังปังขอให้ท่านเฮงขอให้ท่านรวย มีความสุขความเจริญไปข้างหน้านะครับ อีสานใต้มีไหมครับอีสานใต้มีไหมครับถ้ามีก็ขอรายงานตัวหน่อยนะครับ
ครับผม ยังไงวันนี้ก็เด็ดแน่นอนเฮงแน่นอนปังแน่นอนรวยแน่นอนนะครับผมก็ อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเสียดายนะครับผมไม่อยากให้ท่านพลาดนะครับผม
วันนี้ไม่มีจนนะครับพรุ่งนี้ต้องรวยเมื่อเร็วนี้ต้องเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับ กรุงเทพมีไหมครับอุดรขอนแก่นมีไหมครับมุกดาหารมีไหมครับ สกลนครมีไหมครับ ร้อยเอ็ดสารคามมีไหมครับ โคราชมีไหมครับ ชลบุรีมีไหมครับพังงามีไหมครับ
ว้าย
ใต้เหนือมีไหมครับ
เราไปก่อน
ถ้ามีก็กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับปังปังเฮงๆรวยๆนะครับ
ปักเยอะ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  ไปหาตาไปอยู่กับตา หาตา ไม่เป็นไปนี่
ครับผมจากคุณแม่ตุ๊กตานะครับผมท่านกุมารขอออมสิน2ตัวจะซื้อ
โอ้จะซื้อจะมาชีวิตเลย
ออมสินเหรอครับ ผมจะให้ 8 8 8 2 6นะครับ
826นะครับผมสำหรับเลขออมสินนะครับผม
ระวังไว้รักษาไม่ขึ้น เขียนแล้วเราไม่รับ เขียนเป็นของแม่
ข้างขังก็จะมาออมสินก็จะมา29ถ้าไม่29ก็26นี่แหละครับ มาแน่นอนชัวร์แน่นอนปังแน่นอนนะครับ
ครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับผมจะได้ติดตามชมไลฟ์สดไปพร้อมๆกันนะครับผม
ไหนดูฟัน ดูฟัน ไหนดูฟัน
ได้เงินปังๆรวยๆไปด้วยกันนะครับ
ยี ยีเขียว เรื่องสีทำความสะอาดหาย
สวัสดีค่ะกุมารทองมหาชัยเมธัญธรจากขอนแก่นจ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่ครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอคุณแม่ปังๆขอคุณแม่เฮงขอคุณแม่รวยๆนะครับ
แม่ เดียว ยี ยี
วันนี้วันที่1นะครับคุณแม่รวยแน่นอนนะครับ
ยีก็ ยีไม่กัด เอากัดกัดกัดแบบนี้อ่ะ เออกัดกัดแบบนี้ แม่สีอันนี้ รู้สึกว่าความสะอาดหายแล้ว
ปังปังเฮงเฮงรวย
ครับผมจาก คุณต่อพงษ์ประยุนหงส์นะครับ จากชุมพรครับ
สวัสดีเช่นกันนะครับชุมพรครับยังไงยังไงก็รวยแน่นอนยังไงยังไงก็ปังแน่นอนนะครับ ขอให้ท่านปังปังขอให้ท่านเฮงๆขอให้ท่านรวยนะครับ ดูยูทูบของผมมีแต่รวยกับรวยมีแต่ปังกับปังมีแต่เฮงกับเฮงนั่นแหละครับ
ยังไงวันนี้ก็เด็ดแน่นอนปังแน่นอนเฮงแน่นอนรวยแน่นอนนะครับ ผมยังไงก็ไม่พลาดแน่นอนนะครับ
หมดแล้ว 1,100หมดแล้ว
ปังปังเฮงเฮงรวยๆนะครับ
ลงเลยกัน
เอสมาเทน้ำให้พี่ก่อน
ผมตอนนี้ก็มีท่านผู้ชมเข้ามาติดตามชมไลฟ์สดอยู่8 ท่านด้วยกันนะครับผม
แม่ปิดแล้วโทรศัพท์ด้วยถ้าหนูไม่ดู
ครับจากคุณต่อพงษ์ประยูนหงส์นะครับ ผมขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับปังปังเฮงรวยๆนะครับ มันอะไรล่ะครับ
เปิดอยู่แต่มันก็ร้อง เปิดไว้แต่ก็ร้อง เอาก็หนูก็ลุกขึ้นมาดูดีๆดิ โอ้เขาเข้าไปกินเขาไปดู
ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมที่ช่อง YouTube ช่องกุมารทองมหาชัยนะครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับ ผมให้ได้ติดตามชมไลฟ์สดไปพร้อมๆกันนะครับ ผมเราจะได้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยๆไปด้วยกันนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ผม
ไม่ต้องเสียงนะเอาเสียง เอาเสียงเอาเสียง
ยังไงยังไงก็รวยแน่นอนยังไงยังไงก็ปังแน่นอนนั่นแหละครับ เดี๋ยวอีกไม่นานผมจะออกนะครับ
ผมเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับผม
กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ ดูยูทูบของผมวันนี้ไม่มีจนพรุ่งนี้ต้องรวยก็เลยนี้ต้องเป็นมหาเศรษฐีและล้านพันล้านนะครับ
อืม เขานี่ ดูไหมนี่ไปดูก่อนขึ้นไปดูก่อนเลย แม่ไปขึ้นไปดูไป
จะใส่กันเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่ปิดแล้วถ้าไม่ดูอ่ะ เลือกเอาไปกินนมแล้วดีจะดู
ปังปังเฮงเฮงรวยรวยนะครับ
ตังตังรวยรวย
ยังไงก็รวยแน่นอนยังไงก็เฮงแน่นอนนะครับวันนี้
ตังถึง
รวยรวยเฮงเฮงนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับ วันนี้ไม่รวยไม่เลิกนะครับ รวยแน่นอนปังแน่นอนนะครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับผม
หอมไปหอมดู
จะได้ ติดตามชมไลฟ์สดไปพร้อมๆกันนะครับผมจะได้เฮงๆปังๆรวยๆไปด้วยกันนะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับผมก็ฝากแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับผมชื่อช่อง YouTube ช่องกุมารทองมหาชัยนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม
ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อย มันไปทำอิงไปทำอะไรทำไมมันไม่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับกดปังปังกดเฮงๆกดรวยๆเลยนะครับ วันนี้ไม่มีจนพรุ่งนี้ต้องรวยมือเลยนี่ต้องเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านใช่ไหมครับ รวยแน่นอนปังแน่นอนนะครับ
เสร็จยัง นี่ต่อ ดูกัน
ปังปังเฮงๆรวยๆใช่ไหมครับ
ไปใส่กันเบิดเนาะมื้อนี้
รีบเข้ามาเด้อเดี๋ยวก็ปล่อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวไม่นานผมก็จะออกแล้วครับ ที่ท่านออกไปข้างนอกหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้ผมก็เข้ามานะครับ อีกไม่นานผมจะออกแล้ว
ครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ออกไปกดไลค์กดแชร์หรือไปทำธุระอยู่นะครับ ผมก็ตอนนี้ก็จนจะได้เวลาแล้วนะครับ ผมก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมกลับมาช่อง YouTube ของท่านกุมารทองมหาชัยด้วยนะครับ ผมตอนนี้ท่านจะให้เลขแล้วนะครับ ผมจะให้โชคให้ลาภแล้วนะครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ผม เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผม
เอาเอส เตรียมตัวเด้อ
ครับผม
พี่จะออกแล้ว
เออ เออ
ผมก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมตอนนี้ท่านจะให้เลขแล้วนะครับ ผมก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผม
เราเตรียมตัวเอส
ครับผม
63210
หลวงปู่สวงให้มา29นะน้อง
ครับผม
ท่านไข่ให้มา 7738นะน้อง
ครับผม
ว่าไง ท่านหยองท่านให้นะครับ
ครับผม
กับท่านจุกนะครับ ให้มาตัวเดียวกันนะครับ 218 นะครับ
ครับผม
แต่ก็ซื้อได้ราคาตามนี้ ฟังนะ ไม่รู้เลย
พี่จะให้ฟังดีๆนะน้อง
ครับผม
7 4 8 นะครับ
ผม
สาธุถูก
มีแค่นี้แหละ เอาพี่จะออกแล้ว
ผมมีเลขวิ่งไหมครับ
จะเอาเลขวิ่งด้วยใช่ไหม
ครับผม
เนี่ยงวดนี้ พี่จะให้ฟังดีๆนะน้อง
ครับผม
7 4 74แค่นั้นแหละ
ครับผม
เลขวิ่งสองตัว มาชัวร์ๆมาแน่นอน มา1,000,000%เลยครับ เอาขันออกมามาพี่จ๋องแล้ว เพราะว่าจะไปธุระด้วยวันนี้ บอกแม่ด้วยนะ
ครับ
ยังไงยังไงก็รวยแน่นอนวันนี้
ครับผม
เข้าใจนะน้อง
เข้าใจครับ ครับผม ครับสรุปหวยวันนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็งวดวันที่ 1 กุมภานะครับผม ท่านให้หวยใบมาที่ 632108นะครับผม ก็หลวงปู่สวงนะครับผมท่านให้29นะครับผม ก็ท่านกุมารไข่ให้738นะครับผม ส่วนท่านกุมารหยองกับท่านกุมารจุกท่านให้ตัวเดียวกันนะครับผมให้218นะครับผม แล้วก็ท่านกุมารทองหาใจท่านให้748นะครับผม ก็เลขวิ่งวันนี้ท่านให้7กับ4นะครับผม ท่านบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็อย่าลืม เลขใบนะครับผมที่ท่านให้ช่วงท้ายนะครับผม ครับผมเขียนไว้เป็น30นะครับผมหรือบางท่านก็อาจจะแปลเป็นเลขอื่นนะครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับผม ครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ติดตามชมไลฟ์สดนะครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความปังรวยๆนะครับผม แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่มาอุดหนุนบ้านท่านกุมารทองมหาชัยเฮงๆปังๆรวยๆนะครับผม ครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับ
เพิ่นคือเขาออกไปเพิ่น บ่แม่นมีคนเบิ่งล่าง เพิ่น เป็นอย่างไร ฮะ
ครับ
มีคนเบิ่ง